แปะเพื่ออะไรอ่ะ
อ้าว ก็ให้เขารู้ ก็เหมือนกับรถบรรทุกนั่นแหละ ก็ให้เขารู้ว่า
อ๋อเหมือนกัน
เออ อันนี้เสียค่าส่วยไปแล้วนะ คนที่มีสติกเกอร์คือจะไม่โดนตำรวจจับไง จะ จะเสียแบบเป็นรายเดือน เดือนละ ห้าร้อย เราไม่มีสติกเกอร์ ก็จะมีตำรวจอะมาก่อกวน
หวยตามหลักกฎหมายแล้วต้องขาย แปดสิบ บาท แต่หลายพื้นที่ขายเกินราคาได้เพราะจ่ายส่วย แต่จ่ายให้ใครและจ่ายยังไง แล้วมันฉาวขนาดไหน ติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ได้ยินเขาพูดกันนะ แต่ แต่แต่แต่ไม่ได้เคยไปขายต่างจังหวัดเนาะ
เขาพูดนะ
เราก็ขายในกรุงเทพ แต่ได้ยินเขาพูดกัน
แล้วเขา
ว่ามันจะมี
แปะเพื่ออะไรอ่ะ
อ้าว ก็ให้เขารู้ ก็เหมือนกับรถบรรทุกนั่นแหละ ก็ให้เขารู้ว่า
อ๋อเหมือนกัน
เออ อันนี้เสียค่าส่วยไปแล้วนะ อย่างแผงเนี้ยที่ไปขายเนี่ย
เออ
มีคนที่มีสติกเกอร์คือจะไม่โดนตำรวจจับไง จะ จะเสียแบบเป็นรายเดือนอย่างเงี้ย
แล้วเดือนหนึ่งแพงไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดือนละห้าร้อยหรืออะไรก็แล้วแต่
ห้าร้อยเองเหรอ หรือแล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่สถานที่
แล้วแต่สถาน
แล้วแต่ที่มันขายดีขายไม่ดีมั้ง
แล้วแต่ที่แหละ
อ๋อ
แล้วแต่ที่คนเยอะอย่างนี้เขาก็ให้เขาก็แพงหน่อยถ้าที่คนไม่เยอะก็ถูกหน่อยอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ได้ยินเขาพูดกันอยู่
ขั้นต่ำคือห้าร้อยบาท
น่าจะใช่
อืมแล้วคือถ้าตำรวจเห็นสติกเกอร์ปุ๊บเขาก็จะให้อนุญาตขายเกินราคาเลยอย่างงี้เหรอ
ใช่มันมัน ต่างจังหวัดอะมันมีตำรวจพื้นที่ไง ใช่ไหม มัน มันจะมีตำรวจในพื้นที่
อืม
ถ้าเราไปเนี่ย เราไม่มีสติกเกอร์ ก็จะมีตำรวจอะมาก่อกวนเลย แบบว่า เออ มา มาจับเรา
อืม
อย่างเงี้ย ไปเสียค่าปรับโรงพัก
แล้วมาอยู่ร่มก่อนเนี่ยเดินเข้ามาร่มก่อนเนาะเออ
อย่างเงี้ย ถ้า
ถ้าสมมติว่ามีสติกเกอร์ก็คือ
ก็คือไม่โดนไงเขารู้
ก็คือไม่โดน
เพราะว่าเพราะว่าเขาเขารู้จักเหรอเขาเคย
กันในพื้นที่ไง เขาก็รู้กันในพื้นที่
ไม่เคยรู้เรื่องด้วย
ใช่ อืม
ส่วนใหญ่จะมีแต่ต่างจังหวัดใช่ไหมแม่ไม่ได้มีแบบในกรุงเทพเหรอ
แล้ว ใช่ ในกรุงเทพนี่ไม่ไม่เคยได้ยินนะแล้ว
ไม่มีกรุงเทพไม่มีแบบนั้นนะ
ในกรุงเทพไม่เคยได้ยิน ได้ยินแต่คนที่เขาไป ต ขายต่างจังหวัด
คือตำรวจเขาก็จะมาแบบเหมือนถ้าสมมุติเราไม่จ่ายส่วยใช่ไหมภาษาบ้านเราคือถ้าไม่จ่าย
ใช่
สวย
ส่วยเขาก็จะมากวนตรงแผงตรงนี้
ใช่ ใช่เออ จะมาล่อซื้อ
อืม
แล้วก็มา
อย่างเงี้
อืม
จับ
ย แล้วก็มาจับ
แล้วสติกเกอร์ส่วนใหญ่สติกเกอร์เป็นแบบไหนคะเหมือนเหมือนรถบรรทุกปะแบบ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
กระต่ายน้อยคอยรักอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ไม่รู้เหมือนกันนะได้ยินแต่เขาพูดว่ามันมีส
ใช่ปะแม่
เหรอ
ติกเกอร์นี่แหละ
มันมีสติกเกอร์เหรอ
อ๋อ อ๋อแต่ว่าแต่ว่าของ
<coughs>
อ๋อ
เราอ่ะไม่มี
แต่นี่ไม่มี ในกรุงเทพน่ะไม่มี
เอาแล้วสม
น่าจะไม่มีนะเพราะว่าไม่ได้ยินใครพูดเลย
มีนะในกรุงเทพไม่มี
ตำรวจมาหาอะไรอย่างงี้บ้างไหม
มันก็มี
มีเหรอ
แล้วแล้วเขาเคยมาแบบว่าให้เราแบบเหมือนให้เราทำอะไรอย่างงี้ไหม
จ่ายอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ ๆ ๆ แบบว่ามันก็มีแค่มาจับบางทีในพื้นที่เขาก็สงสาร เขาก็ขอความร่วมมือหน่อย นายสั่งมา
แบบว่าเขาสั่งมานายสั่งมาให้มาจับลงพื้นที่จับหวยจับลอตเตอรี่อย่างเงี้ย
นายสั่งมา ถ้าพวกผมไม่ เออ ถ้าพวกผมไม่ทำก็ไม่ได้ เขาก็มาขอความร่วมมือหน่อยนะ ไม่ได้มาล่อซื้ออะไรหรอก
ก็
แต่ว่าให้
ขอความ
สงสาร
ไป
ร่วม
ความร่วมมือคือไปให้ไปเสียค่าปรับแบบว่าเอาผลงานให้นายดูว่าเออสนนี้ทำแล้วนะ
เท่ากับเราก็ต้องเสียเพราะเราจ่ายเกินถูกต้องไหม เอ้ยเรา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 ขายเกินเราก็ต้องเสีย
ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็ไปให้เข้าแค่คนสองคนอย่างนี้แหละ
อ๋อ ไปเหมือนแบบไปปรับตามพิธ
ได้ ใชี่
เขามาบ่อยไหมคะ
ก็ไม่บ่อย ก็แล้วแต่ถ้านายสั่งมาเขาก็มาเอา มันก็ไม่แพงหรอกแค่ร้อยสองร้อยนี่แหละเราก็เรายอมรับได้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ